คลองนี่หมดเพราะปีที่แล้วมันแล้งนะครับ กลายเป็นตรงนี้เป็นพื้นที่ปกติเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่จะต้องเลี้ยงเต่าปูรูกุ้งหอยปูปลาเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เหมือนกับอ่าไอ้ภาคใต้อะครับที่เป็นป่าพุอะไรนะครับ เป็นไฟไหม้ท่านเห็นนะครับอันนี้โทษนะครับ อันนี้ไฟไหม้ไฟไหม้หมดเลยแล้วก็ตัวนี้เราก็เลยเอาขุดตอนนี้เราเอาแมคโครนะครับขุดตรงนี้ไปเป็นใยแมงมุมเนาะ เป็นร่องน้ำเป็นร่องน้ำเข้าไปแล้วต่อไปเราก็จะเป็นพัฒนาให้พี่ปามาล่องเรือเวนิสที่นี่นะครับอันนี้อนาคตเราก็จะเอาวิกฤตเป็นโอกาสต่อไปนะครับ ผมขอสั้นๆอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปพี่ๆสามารถดูโมเดลก่อนที่เดี๋ยวผมจะพาไปสักครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะผมดูเวลาแล้วถ้าไปรอบ สิบหก กิโลพวกพี่จะ พักผ่อนช้านะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปถึงแค่จุดหัวใจที่พุทธอุทยานพอแล้วครับ ก็ไปแวะบ้านควายนะพี่พี่ๆมาดูโมเดลได้ก่อนเลยนะครับ ตรงนี้ อันนี้โมเดล นะครับ อันนี้เราอยู่จุดนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่จุดนี้นะครับ อ่าแล้วก็อันนี้คือกองดินสองร้อยยี่สิบสองไร่ เอ่ออันนี้สองร้อยเจ็ดสิบสองไร่นะครับ
ใครไม่รู้ช่างเถอะอ๋อเรามาแค่สองอย่าง
ใช่ครับ อันนี้เป็นป่าไคร้
ที่ปรัชญาป่ะ ในนี้ไม่มีชื่อปรัชญา
เอ่อป่าไคร้ที่เราต้องอนุรักษ์ไว้ ไม่ครับมันก็เป็นที่ไอ้สาธารณะหมดแล้วแต่เขตห้ามล่านี่เขามีหน้าที่เฉพาะห้ามล่าสัตว์อะไรตามพระราชบัญญัติ
ไม่ปรัชญาสนาม ไม่ใช่
ใช่ครับเพราะอันนี้มันเป็นไข่แดง เราไม่อยากไปทำระบบนิเวศถ้ามันเป็นที่อยู่ของปลาปูเต่าปูรูอะไรต่างๆ ถ้าเราไปขุดปุ๊บมันจะทำลายระบบนิเวศ แค่น้ำตรงนี้มันก็โอเคที่พี่ว่าโอ้ไล่ทำไมเก็บน้ำได้น้อยจังก็เพราะเราไม่ได้ขุดหมด นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกอ่ะแม่ใจอ่ะแค่นี้น้ำก็พอเพียงอยู่แล้ว
ห้าล้านกับเพิ่มยี่ห้าเป็นแค่สามสิบ
ใช่ครับใช่ครับ
ที่มันเยอะทำไมมันแค่สามสิบล้านเอง
ใช่ครับเพราะเราจะเอาตรงนี้อนุรักษ์ไว้
ป่าป่าไคล้ทั้งหมดเลยใช่ไหมนายอำเภอ
ใช่อันนี้ข้างในนี้เป็นป่าไคร้หมด นะครับ
ต้นไครใช่ไหม
ต้นไคร้ป่าไคร้พันปี นะครับเพราะฉะนั้นกองดินตรงนี้นะครับตรงนี้กับตรงนี้ที่
ปลูกไม้สามอย่าง
ท่านปลัดกระทรวงกับอาจารย์โก้วันวันเดี๋ยววันที่ห้าที่หกท่านจะมาดูของจริงแล้ว
ไม้สามอย่าง
ท่านจะของงบ ซีเอสอาร์
มีอะไร
จากบริษัทต่างๆมาช่วยในการทำ เอสอีดี
ไม้บุไม้บุกเบิก
แซดนะครับก็คือสองจุดนี้
อ่าไม้เบิกนำครับไม้เบิกนำ
ไม้
ตรงนี้นะครับสองจุดนี้
ปรับปรุงดิน
แล้วก็ไม้ที่เป็นพืชปรับปรุงดิน
แล้วก็ตรงนี้จะ
ครับ
ใช้ประโยชน์ได้
เป็นหมู่บ้านควายที่ผมจะพาให้ไปดูนิดนึงลงไปให้กำลังใจหมู่บ้านควาย
ไม้ที่ประโยชน์ใช้ในระยะเวลาที่สั้นแล้วก็รวดเร็ว
นี่แหละที่เขาบอกว่าปลูกไม้สาม
นะครับเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่ม
ไม่
อย่าง
อันนี้ก็
ไม่ไม่อัน
ได้ประโยชน์
คือไฮไลท์ของเรา
ไม่ไม่อันนี้คือเป็นผมผมเอามา
คือเกาะกลางน้ำรูปหัวใจ
แล้วปลูกไม้สามอย่างได้ประโยชน์สี่อย่างมีอะไรบ้างสามอย่าง
นะครับเดี๋ยวท่านไปดูของจริง ที่เราไปดูพระพุทธรูปแล้วจะมาประดิษฐานอยู่ตรงนี้
ก็คือก็คือพูดง่ายๆก็คือ ไม้กินใช่ไหมฮะไม้กินไม้
แล้วเมื่อคือเมื่อวานที่เรามองอยู่ข้างบนเนี่ยเราจะเห็น
ใช้แล้วก็อ่า
ที่บ้านผาแดงนะครับมันจะโดนอยู่ตรงนี้พอดี
ไม้กินไม้อ่า ก็คือไม้กินนะครับ
โอเคนะครับพี่มีอะไรสอบถามไหมครับ
ไม้อ่าใช้
ไม้กิน
แล้วก็
ไม้ใช้
อ่า
อ่าเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวผมจะ
ไม้ก่อสร้าง
ไม้ก่อสร้าง
ขออนุญาตขึ้นรถทัวร์ไปอธิบายบนรถทัวร์นะครับ
สามอย่างนี้นะ
อันนี้คือ อันนี้คือเป็นไม้
โอเค
อันนี้คือพวก
อ๋อเอาควายไปข้าม
พวกไม้ พวกไม้ผล
เข้าใจเข้าใจ
ครับ
ปลูกไม้สามอย่างได้ประโยชน์สี่อย่าง
อ่าครับ
ประโยชน์สี่อย่างผมเข้าใจแต่ไม้สามอย่างผมไม่เข้าใจอ๋อไม้กินไม้ใช้ไม้ก่อสร้าง
ขุดดินมาถม อ่ามันมีสันดอนดินเดิมแต่เราขุด ให้
ครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ไอให้เป็นกอง
อันนี้เป็นอันนี้เป็น
อ่า
แนวพระราชดำริ
แล้วเอากองเป็นรูปหัวใจ
อันนี้คือแต่แต่แต่ผมก็จะเอามาประยุกต์กับพื้นที่เพราะว่าเรา
ไม่งั้นก็เหมือนกองดินเนี่ยโดยไม่ได้วางแผนไว้
เรามีปัญเรามี ข้อจำกัดเรื่องดินนะครับ
เข้าใจ
เดิมทีอันนี้จะวางเป็นรูปนกนะครับแต่ว่าท่านปลัดกระทรวงบอกว่าเอา เอส อี ดี จี ดีกว่าเพราะชาวบ้านได้ประโยชน์ด้วยโอเคครับ
อืม
ได้หมด
แต่ว่าสะพานเข้าได้ฝั่ง
ลึกสามเมตรแค่สามเมตรน้ำนี่
อ๋อฝั่งนู้นก็มีสะพาน
ใช่ครับสามเมตรสองเมตร
สามเมตรมันไม่ซึมไปเหรอตื้นไปไหมสามเมตร
ไม่ตื้นนะครับเอาพี่ตอนที่ขุดนะผมมายืนเนี่ยรถสิบล้อนี่คันนิดเดียวนะพี่ตอนที่ระดมขุดอ่ะโอ้ยสิบล้อแม่โคเต็มหมดเลยแล้วรถ
อีสานสามเมตรไม่อยู่นะ มันเยอะมากหมายถึงว่าพื้นที่มันเยอะ แต่อีสานอีสานสามเมตรไม่อยู่น้ำ
กว้างล่ะ
เลยครับ
หาย
กว้างล่ะท่าน
ต้อง
อ๋อนี่ไม่
นายอำเภอ
สูงไม่หาย
หายครับนี่ไม่หาย
กว้างล่ะคะท่านนายอำเภอ
กว้างร้อยเมตรครับจากนี่ร้อยเมตร
โอ
กว้างร้อยเมตร
้
อ่ะพี่พาขึ้นรถทัวร์กันเดี๋ยวผมไปที่ใบบนรถ
กว้างร้อยเมตร
นี่เพิ่งขุดขุดปีไหนครับ
ไอ้นี่ที่เราอยู่ใช่ไหม
จากนี่ไปถึงนู่น
เอ่อเริ่มหกสามครับ
ไม่หมดไม่หมด
โอ้เพิ่งได้
ใช่ไหม
ที่เราอยู่สนาม
ขุดนะ
จากนี่
อ่า
ฟุตบอล
ไปถึงนู่น
น้องเดงไซนี่ต่อสู้มาหลายปีเลยนะเท่าที่ผมรู้อ่ะอ๋อเพิ่งได้ขุด
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เพิ่ง
นี่เอง
จากนี่ไปถึงนู่นร้อยเมตร
ได้ขุด อ่าพี่ป่ะ ขึ้นรถเดี๋ยวผมพาขึ้นรถ
เหมือนกับสนามฟุตบอลน่ะ สนามฟุตบอลร้อยสิบเมตร
ขึ้นขึ้นไปด้วยกันไหม G-Folk
ครับไปครับ
ป่ะ
เดี๋ยวผมเอามอไซค์ตามครับ
อ่าโอเค
ครับผม
เดี๋ยวไปอธิบายบนรถ
อ๋อท่าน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 นายอำเภออธิบายอยู่บนรถได้ไหมครับ
ขอบคุณเนอร์
โอเคงั้นเดี๋ยวผมขึ้นไปด้วยครับ โอเค
ขอบคุณเนอร์ขอบคุณทุกคนนะครับ
โอเคครับผมเดี๋ยว
มาแบบด่วน
ผมจะติด
มาให้กำลังใจ
รถบัสไปกับท่านนายอำเภอด้วยเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีข้อมูลที่ท่านนายอำเภออยากจะสื่อสารให้กับ หลายๆท่านที่ติดตามได้ฟังไปพร้อมๆกันด้วยนะฮะก็เดี๋ยวขออนุญาต ฝากรถไว้ที่เขตถ้ำล่าก่อนนะฮะ
ท่านท่านโซโล่เลย
ครับเดี๋ยว
โซโล่เลยครับท่านครับ ครับท่านครับ
ไป เราเปิดอยู่หันก่อน
ครับ ครับ
อยู่หัน
แล้ว
พัดไปเอาเอาโทรศัพท์เย็บก่อนนะ ไอ้ไม่อยู่ไหน
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
ขออนุญาต